ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมนะครับ ก็อยู่ผมบ่าวนะครับ วันนี้ก็ พามือใหม่ <laughs> มา ล่าปลากุเลาครับดูว่าวันนี้จะแห้วหรือเปล่า มือใหม่นะครับ บางดีครับผม นางบุ๊กทำอะไรอยู่ <laughs> นี่บางบุ๊ก <laughs> กำลังผูกเบ็ดอยู่ นะฮะ ก็ตรงนี้เป็นปากคลองมะกล้วยนะครับเหมือนเดิมฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ปลากุเลามันเข้าพอดีนะครับ ก็ วันนี้น้ำตายนะครับไม่รู้ปลามีหรือเปล่าปกติถ้าน้ำจะไหลปลาจะกัดดี นะครับ โอเค มาตามเลยครับ นี่เป็นงาน jig ครับ micro jig นะฮะ ปลากุเลาชอบงานไมโคร บางทีก็ใช้40กรัมนะฮะบางครั้งก็เป็นเหยื่อ40เป็น jig ไปเลย เพราะเหยื่อมันใหญ่ดี โอเค เรือลำเล็กครับวันนี้ <laughs> 3 คนนั่งจะจมแล้ว เฮ้ย
บินบินบิน
เดี๋ยวเราจะเย็นปลาไปยอบเดียววิ่งแล้ว
ขึ้นมาเร็วนี่ขึ้นมาเร็วนี่
หายเบรกมาไงปากเค้กที
เบ็ดไม่พอดี
ถูกเยอะๆ ใส่ถ้วยใส่ดูอุ้ย โอ้ย เอามา เดี๋ยวนี่อยากรู้เอง ยายปนน้ำเดี๋ยว ยายปนน้ำปักรุดตัวเดียว โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เหยื่อนกแล้วไม่ได้
ไม่ได้เลย
ยอดครับ ดีจริง โอเค ไอหมาไอแมวแล้วคนนึง ไปกัน เอาเดี๋ยวก่อนมาเนอะ
ไหนตรงไหนออนมาตรงไหนวะ ตรงนู้นยังไง
<laughs> กำลังมาขึ้น
ในเรือทางคุณในเรือที่ซ้อมยังไง
โดนแล้ว ยี่ เก็บก่อน นี่เอาได้รู้ นั่นนะคือขึ้นบน โอ้ยฮะว่าหมดใจหม้อเลยเด้อ ใส่หม้อใส่หม้อใส่หม้อ ใส่หม้อจริงเลย สุดไปยัง ตัวแล้วครับ ตามคนม่านดอนโอ้ย
รู้ว่ากูจับเอา รู้คนเดียวไอ้โย่
เบเกอร์ ตัวเย้ย
เฮ้ยตอนโลเวกตำรองไงตาย
เราได้ ตลอด เดี๋ยวมันต้องเป็น
เอาเดี๋ยว
เฮ้ยสุดยอด เราพอเรา ไอ้เด็กว่ายี่ไว้ที่ไหนมาดิ
อ้าวติดเหล็กว่ะ
นี่ครับพวกเราที่ไซกิโลดี มาไหม ไซกิโล เนี่ยครับผม ถ้าเกิดเราเบ็ดเล็กนะฮะมันก็จะดิ้นจนปากเองเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยคือเดิมเลยใช่ไหม นะครับเป็นเหยื่อไมโคร40 กรัมของโน้นนะครับใช้ในการตีวันนี้